สำหรับพิธีในช่วงเช้านี้ ก็เป็นพิธีเช้าลากเลยนะครับ
พระปฐมเนตร ท่านพุทธเยาวัยท่านทรงเป็นเสียงามแต่องค์พระนสุราม ร้องไปจะแปลให้ ไม่ใช่กระเด็ด
ไม่เกรงขามคณะบดี เสียงพระปิตุรานยังทรงพระโส จะเข้าไปวิมานปัญโยพระพุทธมา เสด็จมาตรงพิธีเอาสี ผู้ใจดี ทรงรู้ว่าพระบิดาสอนพระอาตามรำก็จะสู่ อุปที่โรงพิธีบารมี
โอเดชาโอเดชาโอเดชาสาหนัง เชื่อ
ของท่านนะครับ
ก็
โอ้
มาเลย สลงมา ลงอัญชลี เจ้าปู่เจ้าย่า นาคาบดีศรีประทุมมา เสด็จลงมาขอบารมี น้อมยอ ขอ นาคา โอ้ย สู่ดังกาย กาบาทพระนาคา กราบบาทภูมิ มาแล้วเด้อ อาจารย์ลงมา พุทธังอารัตนัง ธัมมังอารัตนัง วสังฆังอารัตนังอรปิโยนาคะสุปันนา อันเดินองค์นาคาเสด็จลงมาขอบารมีวรลาตาคานวะองค์ผู้มีแต่ขอมาบารมีแต่ให้เป็นเจ้า ดีเดียวดี และนาเปลี่ยนตัว ดามีน้องอันเล็ก เอา ลงมาก็ปา รามีอยู่ปาตามโยกอน กระโคข้าวจุลีของอาบาราวี จะได้ ลง จากวังบาดา มาลูกวานม มโนละสัมประโม อัญญาองค์นาคาเชิญ
สายญาณแห่งพระยานาคีพระยานาคา แห่งหัวอาธิบดีทั้งเก้า ยุรยาตราเสด็จ ขึ้นประจำการสู่มณฑลพิธีประธานชัย วันนี้ ไม่ยาก นาคกัลยาณี ยอดมาสู่มณฑลพิธีนำระนมละข้ากบอัญชุรีขอบารมีเทพนาคีนาคา กัลยาณีข้าเชิญมาสู่ยังกายา คือดากายี สู่มณฑลลาวานยพิธีขอบารมีเทพเทวากรลูกขอพระพรศรีสุวรรณนาคา นิลกานาคราชเชิญมาลูกตอบวันทา มหาบารมี
เชิญพระเจ้าข้า
วายวายวายยกอินตาเกิงกลางกระหม่อมตังเตอมาเรื่องอยู่วัดสมบัติรักตาตุโยสึตโตรอยืนตื่นตัวกาดยัน
วะสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ คนคืออิมพอสัก ปากกระป๋อง มาไล่อากงไล่ ยังไม่ใช่ คารวะครั้งที่หนึ่ง ขอให้สุขภาพแข็งแรงพลามัยของอาจารย์นุแข็งแรง คารวะ
เอาลุย
ใครที่มาในงานอาจารย์นุวันเนี้ย
ไม่ได้เชิญยังไม่ได้เชิญ ชัยวรมันเลยไม่ให้กลับ ไม่ให้กลับ
มาเชิญวรมันนี่ก็ กาโห อาจารย์ เอาสิ หนุมานแก้วมณีหนุมานแก้วมณีคุณก็มีพระพาย
อยู่ไหนเนาะ
นั่งอยู่โน่น
แม่แก้วมณีจ๋า
ว่าหนุมานแก้วมณีหนุมานแก้วมณีพระคุณข้ามีข้ามา พลังไม่เพียง
ฮะ
พลังไม่ใช่ลิง
จ้า
พลัง
จ้าจ้า
กัลยาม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 า ไวไว มาไวไว
มามามาก็ได้นะอาจารย์
มาไวไว ลองมาจนเสียงแหบแห้งลองมาจนเสียงแหบแห้งอย่าได้แบงแดงอาจารย์โตสักใบ
ใบเดียวไม่พอ
ลองเรียกอาจารย์โตหยอดครับลองเรียกอาจารย์โตหยอดครับมาเถอะครับมาไวๆขอบคุณนะครับผมอาจารย์โตยอดครับนะครับผม ให้มา100ให้มา100ก็คงไม่น้อยเกินไป ว่ารากน้ำรอง ว่ารากน้ำรองอวตารที่ตองแห่งพระนารายณ์ มาแล้วเจ้าของเมษามาแล้วเจ้าของเมษาหมอตา หนุมานแก้วมณีหนุมานแก้วมณีคุณก็มีพระพาย
อยู่ไหนเนาะ
นั่งอยู่โน่น
แม่แก้วมณีจ๋า
ว่าหนุมานแก้วมณีหนุมานแก้วมณีพระคุณข้ามีข้ามา ให้แม่ลงปะทับให้แม่ลงปะทับให้แม่จะดับดังกาย โอมวิวังกังหะวิวังกังหะนุมานะลุกกมหาลุกกมหาลุกกมหาลุกวิวังกังหะนุมานะ เอาไว้ช่วงนี้แล้วกัน สถาน